สิบสามนะฮะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้อง นะครับ ที่อยู่ที่บ้าน หลีกเลี่ยงก่อน แล้วก็พยายามนะครับใครใช้ไลน์ได้จะดีมากๆฮะ นะครับเรียนไปยังพี่น้องทุกคนที่อยู่ที่บ้านแล้วก็อยู่ที่นี่ฮะ หากเกิดอะไรขึ้นกับสถานีวิทยุ และ ทีวี นะครับซึ่งเป็นของช่องเสื้อแดง นั่นหมายความว่าเกิดการยึดอำนาจแล้ว ท่านจะไม่สามารถติดตาม รับฟังข่าวสารต่างๆได้ ผมอยากจะให้พ่อแม่พี่น้อง ที่สำคัญที่สุดนะครับ ไปหาซื้อโทรศัพท์ที่สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ นะครับเครื่องหนึ่งไม่เท่าไหร่หรอกครับตอนนี้เก้าร้อย แปดร้อย เก้าร้อยบาทก็มีอินเทอร์เน็ตใช้แล้วฮะนะครับ ก็ไปซื้อแล้วก็สมัครไลน์ไว้ซะนะครับเพราะไลน์เนี่ยมันไม่สามารถตรวจสอบแล้วเราสามารถติดต่อกันได้ทุกพื้นที่นะครับให้ลูกให้หลานมันสมัครให้ก็ได้นะครับอันนี้ง่ายที่สุด จำเป็นครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า ได้รับข่าวมาว่า อาจจะนะครับอาจจะไม่มีการปิดกรุงเทพในวันที่สิบสามนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้เตรียมตัว นะครับอย่างดีถามว่าควรปฏิบัติยังไง ในขั้นแรกเลยครับ เราควรที่จะเก็บตัวก่อนภายในวันสองวันนะครับแล้วก็พยายามฟังแล้วก็พยายามที่จะเข้าไปอินเทอร์เน็ตให้มากที่สุดนะครับเพราะทางนั้นจะเป็นช่องทางที่สามารถดำเนินการได้ แล้วก็แจ้งข่าวอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดแล้วก็ เพื่อให้เป็นเหตุผลที่ตรงกัน เมื่อตอนกลางวันนะครับที่เราเคลื่อนพลกันอยู่เนี่ยนะฮะ เมื่อตอนกลางวันที่เราเคลื่อนพลกันอยู่เนี่ย มีอยู่กลุ่มนะครับกลุ่มของโกติเนี่ยได้แยกออกไปจากกลุ่มที่เราทำแรลลี่กันนะครับซึ่งก็ต้องบอกพ่อแม่พี่น้องว่าสายที่ไปนั้นวันนี้พอดีเกิดไปปะทะเข้ากับกลุ่มกปปส นะครับแล้วก็มีการปะทะกัน ปะทะกันนี่ก็คือจริงๆเนี่ยเราก็ไม่รู้นะครับว่าเหตุผลเกิดยังไง เพราะว่าคนที่โกติไปเนี่ยมีน้อยมีแค่ประมาณหกสิบกว่าคนนะครับไม่เกินหนึ่งร้อยคน มันก็เลยเกิดปัญหากัน นะครับก็มีบาดเจ็บนะครับไปสองคนนะครับตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลอยู่นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็สามารถจับรถของ นะครับคนที่เอารถเอาปืนไปยิงได้นะครับปรากฏว่าในรถนั้นก็ขนอาวุธนะครับมีอาวุธหนักอยู่ในรถนะครับก็คือเป็นอาวุธสงคราม เพราะฉะนั้นนะครับพ่อแม่พี่น้องถ้าไปไหนมาไหนกันเป็นกลุ่มในช่วงนี้มันหัวเลี้ยวหัวต่อ และเป็นช่วงข้อต่อที่สำคัญเราควรที่จะ เตรียมตัว เราควรที่จะวางหนึ่ง สอง สามเอาไว้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราเนี่ยไม่มีทางที่จะให้เกิดการปฏิวัติอยู่แล้วใช่ไหมครับ ผมหวังว่าเป็นแบบนั้น ถ้าหากต้องเกิดการปฏิวัติยังไงเราก็ต้องต่อต้านครับพ่อแม่พี่น้อง เราไม่ต่อต้านไม่ได้ ผมในฐานะที่เป็นคนหนึ่งอยู่ในส่วนปริมณฑล สมุทรปราการก็จะตั้งทัพรับแน่นอนครับไม่ต้องห่วงในวันที่สิบสาม เราจะไปรวมพลกันที่นั่น ส่วนพี่น้องที่อยู่กรุงเทพ นะครับหรือจะหรืออยู่ในเขตใกล้เคียง ถ้าท่านไปได้ก็ให้ไปรวมตัวกันที่นั่นนะครับเราจะแสดงสัญลักษณ์ในการต่อต้านการรัฐประหารแบบเต็มรูปแบบนะครับก็อย่างที่บอกวันนี้เนี่ยผมบอกไปยังนปชนะครับว่า วันนี้หากเกิดอะไรขึ้น ต้องประกาศทั่วประเทศในการต่อต้านการรัฐประหาร นะครับ สิ่งหนึ่งที่เรามองคือไอ้การปิดกรุงเทพเนี่ย มันเหมือนเป็นเรื่องหลอกพวกเรา สร้างกระแสสร้างสภาวะ เพื่อ ให้เกิดการรัฐประหารเท่านั้นเองฮะ ยังไงซะไอ้บรรยากาศของการรัฐประหารเนี่ยมันหนีไม่พ้น ถ้าหนีไม่พ้นเราควรทำยังไงครับเราก็ควรเตรียมตัวออกมาต่อต้านการทำรัฐประหาร เพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของปทุมในส่วนของนนทบุรีสมุทรปราการ นะครับหากพ่อแม่พี่น้องไปส่วนหนึ่งส่วนใดก็ได้นะครับแต่หากท่านไม่มั่นใจ ให้ท่านอยู่เฉยๆ นะครับอย่าแสดงสัญลักษณ์เสื้อแดงหรืออย่างหนึ่งอย่างใดออกมานะครับเพราะว่า เรายังไม่มั่นใจว่าคนที่ทำการรัฐประหารเนี่ย ฝ่ายนั้นหรือฝ่ายที่เห็นชอบกับประชาธิปไตย แต่ส่วนมากเขาก็จะไม่ว่าฝ่ายไหนก็แล้วแต่แต่มีกลิ่นว่าอย่างนี้นะฮะมีกลิ่นว่าทหารที่เขาทนไม่ได้ ทหารที่เขาทนไม่ได้กับพฤติกรรมของไอ้สุเทพเทือกสุบรรณ และทนไม่ได้กับอำมาตย์ เขาพยายามจะ ทำการ ปฏิวัติเพื่อที่จะเคลียร์ประเทศ นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยปัญหาของบ้านของเมืองมันอยู่ตรงไหนฮะอยู่ตรงตุลาการ พอตุลาการชี้ ชี้ช่องทางให้เราผิด ชี้ช่องทางให้ฝ่ายประชาธิปไตยผิดเมื่อชี้ช่องทางให้ฝ่ายประชาธิปไตยผิดนะครับก็มีทหารส่วนหนึ่งเหมือนกันครับที่เขายอมไม่ได้แล้วเขาก็รับไม่ได้ เขาก็บอกว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยบ้านเมืองมันไม่มีกติกาแบบนี้แล้วเนี่ยตุลาการเนี่ยนะครับเป็นไม้หลักปักขี้เลน ก็ควรที่จะดำเนินการกับตุลาการแต่ไม่รู้จะใช้ช่องทางไหนเพราะอำนาจไม่มี ซึ่งเราก็เห็นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันอันนี้มีสองสายนะครับ สายที่จะทำการรัฐประหารไม่รู้ว่าใครจะทำได้ ให้พ่อแม่พี่น้องชั่งใจแล้วกันครับภายในวันสองวันนี้นะครับให้พี่น้องอาจจะไม่มีวันเด็กก็ได้ฮะ ในวันพรุ่งนี้เช้านะครับอันนี้ต้องบอกกันตรงๆว่า สถานการณ์ความตึงเครียดมันเกิดขึ้นตรงที่ว่า ทุกคนก็จะใช้ข้ออ้างว่าไม่ต้องการให้เกิดความวุ่นวายก็จะทำการรัฐประหาร ส่วนฝ่ายนั้นทำการรัฐประหารเพื่อที่จะปิดประเทศ ทหารอีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นทหารประชาธิปไตยวันนี้กระแสข่าวออกมาเตรียมกำลังพลทั้งคู่ ทั้งสองส่วนนะฮะ ก็มางัดกันแหละครับแต่เราเชียร์ให้ทหารทหารประชาธิปไตยปฏิวัติใช่ไหมครับ จะได้โค่นล้มมันทีเดียวฮะเอาให้มันจบไปเลยฮะ ในเมื่อรัฐธรรมนูญปีห้าสิบฉีกไม่ได้ไอ้ตุลาการก็เลยยำกันเหลือเกิน องค์กรอิสระก็เลวและยำหมาเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะถ้าจะปฏิวัติปฏิวัติทหารจะร่วมกับประชาชนปฏิวัติแม่งเลยครับไอ้พวกสันดานเลวพวกนั้นนะฮะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้อง ได้เตรียมตัวนิดนึงให้ฟังข่าวสักวันหนึ่งครับว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายไหนเพราะมีสองฝ่ายที่กำลังนะครับไม่ใช่เราไม่มีพ่อแม่พี่น้องอย่าคิดว่าเฮ้ยฝ่ายมันจะปฏิวัติเหรอ ฝ่ายเรามีกองกำลังอยู่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นวงเทวันที่เห็นด้วยกับฝ่ายประชาธิปไตย ไม่ว่าจะเป็นทหารไอ้ไม่ว่าจะเป็นตำรวจ ที่เห็นด้วยกับฝ่ายประชาธิปไตยแน่นอนเพราะว่าเขาประกาศตัวชัดเจนว่าเขาไม่เอากบฏ เพราะฉะนั้นเนี่ยชัดเจนคือเขาเอาพวกเราฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทหาร บวกตำรวจ ตำรวจตระเวนชายแดนเรามีมือฉมังอยู่ถึงนะครับ หกหมื่น นายฮะ หกหมื่น นายนี่เป็นพูดง่ายๆว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถเฉพาะกิจในการทำสงครามโดยตรงนะฮะเพราะฝึกปรือตลอดเวลาอันนี้คือ ตำรวจตระเวนชายแดนและมีตำรวจทุกโรงพักอีกเท่าไหร่ครับ เพียบเลยฮะสมุทรปราการนี่ผมบอกได้เลยหรือว่าพี่น้องที่อยู่ในพี่น้องตำรวจที่อยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลร้อยละ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นตำรวจเสื้อแดงทั้งนั้นฮะพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องห่วง ตำรวจเขาก็ไม่ต้องการให้เขาถูกหยามหรอกครับเขาก็เล่นเต็มที่เหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับให้พ่อแม่พี่น้องมั่นใจว่าเอ๊ะถ้าเกิดการรัฐประหารขึ้นใครอยู่กับเราบ้าง หนึ่งตำรวจ สองวงเทวันสามทหารเรือทหารอากาศแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องห่วงแล้วนี่เป็นเขตพื้นที่ทหารอากาศด้วยสบายครับนะฮะ ให้พ่อแม่พี่น้องสบายใจอยู่อย่างหนึ่งว่าเรามาคำนวณกัน กองกำลังทหารบกมีจำนวนนะครับประมาณสี่แสนนาย สี่แสนนายเนี่ยถ้าหักเอามาของเราที่เรา มีอยู่แล้วนะตอนนี้เราเคลียร์อยู่แล้วเนี่ยนะครับไม่ต่ำกว่าสองแสน สองแสนนี่เราก็เป็นต่อแล้วถูกไหมฮะแล้วผสมกับกำลังตำรวจไปอีกเท่าไหร่ครับหกหมื่น หกหมื่นนี่เตรียมพร้อมแล้วก็โรงพักทุกโรงพักที่มีอยู่ในกรุงเทพและต่างจังหวัดทั้งหมดเนี่ยรวมทั้งหมดเรามีตำรวจสองแสนนายครับที่อยู่ข้างเราฮะ ก็รวมทั้งหมดก็สี่แสนแล้วนะฮะ สี่แสนนี่ยังไม่รวมกำลังประชาชน กำลังประชาชนอีกนับล้าน ผมถามว่าไอ้กำลังสองแสนมึงจะทำอะไรได้ฮะมึงเอารถถังมากูถอดล้อมึงแน่นอนฮะ ก็ปีสามห้าโดนมาแล้วฮะ ขนาดรถใหญ่ขนาดไหนกูก็ถอดได้ฮะถอดแบบง่ายๆเลยฮะรถถัง ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเรามีความพร้อมอยู่แล้ว ไม่ครับเอาโอเคครับ แหมนึกว่าจะปิดไมค์กันซะแล้ว ก็เท่ากับว่าเรามีกำลังแน่ๆนะครับที่มีอาวุธครบมือและมีความพร้อมทางด้านการต่อสู้สี่แสน สองแสนทำอะไรไม่ได้หรอกครับ ผมบอกว่าก็ให้แมงปฏิวัติสิถ้าไอ้ฝ่ายนั้นมึงจะปฏิวัติกูจะได้ล้างทีเดียวเพราะกูเบื่อเหลือเกิน กับการอีหลักอีเหลือแบบนี้ปฏิวัติเลย นะฮะพ่อแม่พี่น้องก็ตั้งหลักสักวันหนึ่ง พอมันปฏิวัติฟังข่าววันหนึ่งออกมาเพื่อพร้อมกันเลยฮะ ตำรวจเขาก็บอกอยากให้ประชาชนออกมาเราก็บอกว่าตำรวจออกมาเดี๋ยวตำรวจก็ทำหน้าที่เขาเองแหละฮะเขาจะทำหน้าที่ในการต่อต้านการรัฐประหารแน่นอนครับตำรวจเขาบอกไว้แล้วฮะโดยเฉพาะท่านคำรณวิทย์ท่านไม่ยอม ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็บอกว่าถ้าปฏิวัติก็เจอกันนะเขาก็ยอมแลกแล้วฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับมาวัดกำลังกันดู เหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นเหมือนปีห้าสามมึงอย่าฝันกูไม่ยอมเด็ดขาดฮะ วันนี้มึงมีอาวุธกูก็ซัดอาวุธกูจะไม่ต่อต้านการปฏิวัติโดยมือเปล่าเด็ดขาดกูจะกระหน่ำแม่งทุกอย่าง ผมบอกแล้วนะครับ ถามว่าเตรียมความพร้อมไหมเตรียมความพร้อมหมดอะวันนี้ผมขู่ด้วยฮะผมคุณมีอะไรผมมีอย่างนั้นหมดแล้วฮะ ตอนนี้ไม่ต้องห่วงฮะพ่อแม่พี่น้องสนับสนุนมาทางนั้นนะฮะ วัดกำลังกัน ภาคประชาชนวันนี้จะงอมืองอตีนไม่ได้มันจะต้องมีของอยู่ในมือ เอาไว้ซัดกับมัน ผมถามว่าวันนี้เนี่ยพี่น้องเราลูกหลานเราที่มันออกจากราชการทหารมาแล้วก็เยอะแยะ ตำรวจที่เขาปลดเกษียณก็เยอะแยะทหารที่เขาปลดเกษียณแล้วเขาเห็นด้วยกับฝั่งเราเยอะแยะฮะไม่ต้องกลัวฮะ เพราะฉะนั้นผู้นำทำการรบนะครับภาคประชาชนมีเยอะแยะมากมายไปหมดครับ ท่านมั่นใจได้เลยครับว่าสิ่งเหล่านี้ ผมคิดว่าถ้าปฏิวัติก็โง่เต็มทีแล้วฮะ ใครปฏิวัตินี่แมงควายแล้วฮะหาที่ตายครับผมบอกได้เลยฮะ ให้ความมั่นใจกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับคนที่ปฏิวัติคือคนที่เป็นกบฏสามารถจัดการได้เลยครับพ่อแม่พี่น้องถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างต่อต้านการปฏิวัติรวมไอ้สุเทพเทือกสุบรรณเข้าไปด้วย แม่งจะได้จัดการมันทีเดียวครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ภารกิจนี่ สวยสดงดงามฮะ มันอาจจะเห็นเราเคลื่อนกระบวนแล้วมันใจฝ่อแล้วก็ได้ครับกะว่าจะชิงปฏิวัติก่อนละเมอไปเลยฮะ ถ้าจะชิงปฏิวัติก่อน ก็ดูสิว่าวันไหนชั่วโมงไหนเดี๋ยวเอาคนไปจับแม่งตรงที่แม่งแถลงข่าวเลยฮะแถลงการปฏิวัติเนี่ยผมก็เตรียมพร้อมอยู่แล้วฮะไม่ต้องห่วงฮะ ฝ่ายเราเนี่ยเตรียมความพร้อมตำรวจเขาก็เตรียมความพร้อมอย่าคิดว่าตำรวจเขาอยู่เฉยๆนะครับเห็นเงียบๆติ๋มๆแบบนี้อาวุธครบมือฮะไม่ต้องห่วงครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วไอ้ที่ยึดมาได้เนี่ยตอนนี้พร้อมที่จะประเคนให้พ่อแม่พี่น้องเลย จัดให้เลยฮะไม่ต้องห่วง เพราะฉะนั้นเนี่ย เราลุยอยู่แล้วครับพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องห่วงอย่างน้อยท่านจะเห็นพวกผมต่อสู้กับการรัฐประหารแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้อง ตรงไหนมันปฏิวัติตรงไหนมันปิดตรงไหนถ้าผมเห็นรถถังหรือเห็นกองกำลังเข้ามาเพ่นพ่านในกรุงเทพผมซัดทันทีครับถ้าหากเกิดการรัฐประหารไม่ต้องห่วง หนีก็ไม่หนีผมไม่หนีอยู่แล้วครับผมไม่รู้จะหนีไปทำไม เพราะนี่มันบ้านผมเมืองผมเหมือนกันทำไมจะต้องปล่อยให้กลุ่มทหารแค่กลุ่มเดียวมาทำการยึดอำนาจมาทำการล้มล้างประเทศนี้พวกผมไม่ยอมแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้อง เอาละครับ เดี๋ยวพบกับพี่หนุ่มอุดรต่อครับครับพี่หนุ่มอุดรครับขอบคุณนะครับทุกท่านครับ